ครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับอีก EP หนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรานะครับจะพามาชมบอนสีนะครับ ตู้ที่เรา อัปเกรดนะครับ ราคาแล้วก็สายพันธุ์ที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าก็เป็นบอน rare นะครับ rare item นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น ต้นนี้ครับอันนี้เป็นเทพอักษราสวยมากเลย
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
บอกเลยครับว่าเทพอักษราเนี่ย ผมเพิ่งแบ่งลูกๆไปราคา 250 350 400โอ้โหแบบราคาจับต้องแล้วก็สวยมากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบอนด่างที่เห็นไหมครับ โอ้โหเนี่ยสวยจริง ๆนะครับ ก็ ใครสนใจเทพอักษราก็ลองทักเข้ามาสอบถามดูนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปนะครับ ไปให้ดูเพราะพอดีว่าเด็กๆเขาอยู่อีกสวนนึงนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวเราให้ชมแม่เขาก่อนนี่แม่เขาสวยมาก แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เทพอักษราก็ลองทักเข้ามาสอบถามดูว่าเหลือไหมนะครับ และตอนนี้มีไซส์ไหนนะครับ ก็ให้ชมไปก่อน วันนี้มีชื่อว่าเทพอักษราเป็นบอนกาบนะครับ มีแข้งเห็นไหมครับ เป็นบอนกาบด่างนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ บอกเลยครับว่า EP นี้นี่เราพาชมต้นไม้แบบ บอน rare นี่เห็นไหมครับ โอ้โห ต้นนี้ก็เป็นต้นใหญ่ต้นหนึ่งที่ยิ่งโตยิ่งสวยเนาะโอ้โหเห็นไหมครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นี่เห็นไหมครับ ต้นนี้เป็นบอน rare แทบจะทั้งหมดนะครับ ก็ บอนต้นนี้มีชื่อว่าเทวาสุวรรณนี่นะครับ ก็เทวาสุวรรณยังไม่มีจำนวนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งเรารอดอกเขาก่อน เราจะเก็บผสมพอเก็บผสมแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยผ่านะครับ ก็จะใช้เวลา นานเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ ผ่าเขาแต่ละรุ่นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็บางต้นสวยเราก็จะเก็บเขาไว้ทำดอกต่อไปสีต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็มีชื่อว่าเทวาสุวรรณนะครับ นี่สวยมากๆนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ส่วน บอนสี ต้นนี้ โอ้สวยมากเลยนะครับ มีชื่อว่า พันดาวเห็นไหมครับพันดาวนะครับ เป็นบอนที่สวยมากยิ่งโตยิ่งสวยมาก ผมมีลูกพันดาวอยู่ประมาณสัก 6-7 กระถางนะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยทักเข้ามาเลย EP นี้เป็น EP ที่ให้พันดาวในราคา 100 รวมส่ง โอ้ย
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
บางต้นเป็นแยกหน่อด้วยนะครับ ก็พันดาวผมบอกเลยว่าใครอยากได้ ใครยังไม่มีต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบอนที่สวยมากนะครับสำหรับลูกๆของเขานี่ครับเด็กต้นนี้ก็เป็นลูกๆของเขาเห็นไหมครับ เบบีนะครับของเขา100รวมส่งสวยมาก โตมาจะเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ ก็บอกเลยครับว่า บอนสียิ่งโตยิ่งสวยนะครับ ยิ่งได้แดดดียิ่งทำให้เขากัดสีได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ ต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับนี่ใบกลมใหญ่ต้นนี้มีนามว่าราชาวดีครับ เป็นแม่พันธุ์เลยนะครับนี่ไซส์กระถางแบบ อัปเกรดขึ้นมามากๆเลยนะครับ ใครอยากได้ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ พิเศษเหมือนกันแต่ก่อนก็ถ้าไซส์เนี้ยมันก็จะอยู่ที่หลักพันแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าต้นนี้ใครอยากได้คือเขาโตแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมให้ไปพิเศษจริงๆนะ650ส่งฟรีนะครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ผมให้พิเศษเพราะ ขนาดต้น baby อ่ะ baby เรายังขายอยู่เพียงตั้ง400 500แล้วเลยอันนี้มันเลย baby แล้วนะครับใครอยากได้ผมก็จะให้พิเศษ650ส่งฟรีกับราชาวดีต้นนี้นะครับทักเข้ามาเลยมีต้นเดียวเท่านั้นนะครับที่คัดมาแล้วนะครับสวยมากนะครับ เขาจะเป็นบอนปลาคราฟ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นะครับนี่โอ้โห ก็มีเกาะเกร็ด เกาะเกร็ด Gen 2ครับนี่ตัวนี้ เกาะเกร็ด Gen 2สวยเนาะเป็นไม้แยกหน่อนะครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
แม่เขาอยู่ตู้นู้นนะครับออกลูกออกหลานมาเยอะแยะมากมายเลยครับเกาะเกร็ด Gen 2ต้นนี้ใคร อย่างยังไม่มีอยากเอาไปเก็บนะครับผมจะแบ่งเกาะเกร็ดต้นนี้ให้ต้นเดียวนะครับแต่ว่าราคาลองทักเข้ามาหลังไมค์ดูไม่กล้าบอกนะครับ กลัวมันจะเป็นราคาที่สูงเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกาะเกร็ดยังไม่มีเกาะเกร็ด Gen 2นะครับทักเข้ามาสอบถามพูดคุยราคากันนะครับหรืออยากได้ต้นที่เล็กกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูนะครับก็เกาะเกร็ดต้องมีนะครับเพราะเป็นบอนที่ rare item นะครับอีกต้นหนึ่งที่ควรเก็บเลยนะครับนี่เห็นไหม ส่วนต้นนี้ก็เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าสีกาญจนาภิเษกเห็นไหมครับนี่ สวยนะครับนี่ ช่วงนี้ก็จะเริ่มแบบพอใกล้โตบางทีอากาศหนาวก็ เริ่มลงหัวนะครับก็ไซส์ก็จะอาจจะเล็กบ้างอะไรเงี้ยครับก็ สีกาญจนาภิเษกก็ยังสวยอยู่ต้นนี้ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามราคากันดูนะครับ มันก็ยังจะมีต้นเล็กๆ baby อะไรเงี้ยครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นบอนกาบครับบอนกาบแต่ว่า เขาเป็นบอนกาบที่สวยมากครับเขาคล้ายๆฝัก ของมณีเมขลาแต่ว่าไม่น่าใช่ แต่ว่าความคล้ายมากกว่าครับที่เราเห็นแล้วอู้สวยมากเป็นบอนกาบแดงแดงแล้วก็สวยด่างอมชมพูที่ ท้ายใบด้วยนะครับกระดูกเป็นสีกระดูกสีแดงนะครับสวยวิ่งพร่ามาสวยงามมากนะครับ ก้านเป็นสีดำนะครับหูฝั่งหูของเขาก็ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมีด่างนิดนึงนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกๆของเขานี่เห็นไหมสวยไหม เห็นไหมครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
เป็นบอนกาบที่มีลูกแล้วนะครับมีแบ่งอยู่ประมาณสัก เอาไซส์นี้ดีกว่าเดี๋ยวแบ่งไซส์นี้ดีกว่า ใครอยากได้บอนกาบต้นนี้นะครับพิเศษนะครับพิเศษให้เลยนะครับมูลค่าที่ผมจะให้ก็คือ250ส่งฟรีนะครับนี่
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาว่าอยากได้บอนกาบนะครับสวยนะครับบอนกาบเป็นบอนที่สวยมากๆเลยเหมือนกับเทพอักษราเมื่อกี้แต่ว่าก็จะเป็นอีกด่างสีหนึ่งนะครับก็สำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนนะครับมากันแบบไวมากนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นห่วงมากๆเลยนะครับทุกคนและลูกไม้ กล่องสุ่ม 199 นะครับ 3 ต้นยังอยู่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขสนุกกันนะครับ ก่อนที่จะสิ้นปีนะครับ โอ้ไวมากเลยแป๊บเดียวนี่เดือนธันวาแล้วนะครับ มีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยเป็นห่วงจากสวนคุณกวางสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนกับบอนกาบสวยๆสนใจทักเข้ามาได้ขอบคุณมากๆครับที่รับชมสวนคุณกวางแชนแนลเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อเราจะมีต้นไม้สวยๆนะครับแล้วก็ราคาแบ่งปันให้ทุกคนได้จับต้องได้ขอบคุณสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ